ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่าน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองศูนย์สองหนึ่ง มีดังนี้ ลูกเอ๋ย จงให้ชีวิตทั้งหมดของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เราสถิตอยู่กับเจ้าอย่างแน่ทีเดียว และคอยโอบกอดเจ้าไว้ในความรักและสันติสุขของเรา เราจะหล่อหลอมความคิดและชำระล้างใจของเจ้า เราจะสร้างเจ้าใหม่ให้เป็นไปตามที่เราได้ออกแบบไว้อย่าให้ใจของเจ้าละไปเสียจากเรา เมื่อเจ้าเริ่มลงมือทำงานในแต่ละวัน เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกทุกข์ใจจงเข้ามาอธิษฐานกับเรา เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกเบื่อการงานที่เจ้าทำอยู่จงเติมเต็มช่วงเวลาเหล่านั้นด้วยถ้อยคำอธิษฐานและการสรรเสริญ เมื่อใดที่มีใครทำให้เจ้าหงุดหงิดรำคาญใจ จงอย่าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่ความผิดของผู้นั้น ลูกเอ๋ยจงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา แล้วเราจะทำให้ทุกๆวันของเจ้ามีค่าและสวยงามภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเราในทุกเวลา